อ่าเดี๋ยวทีนี้เราก็สิออกเดินทาง จากที่พักเนาะ
เอ๊ะบัดมาจะสิเอาอันลงไปใส่
จิตตรงวิว ไป
ไว้ไว้
โอ้ลงอันนั้นวิดีโอไม่บาดหลายเนาะกดนั่นกดนี่ว่าซั่นซะ อยู่ในนั่น Messenger
บ่
นี่บักหลายหนึ่งกดตอนไปกดนั่นกดนี่เฮียนกดนี่เด้ นี่คุณนะ ธรรมดาตัว กดนั่นกดนี่เดี๋ยวมื้อแลงสิมาอัพลง YouTube
ข้อยบ่มีสัญญาณข้อยมีแต่ซิมลาวข้อยไปถ่ายรูป
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี่
ฮัดก็ถ่าย บ่ได้เฮ้ยมื้อเฮือนก็จังแซ่
วินมีไวไฟมาเลย
แล้วมาจากถาม Wi-Fi เขาหา Wi-Fi
มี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 
เที่ยวข้างหน้าแล้วมาก่อน
มีทางเวียน
อันนี้ก็ห้องประชุมดินี่
แม่นห้องตัวมาห้องเพลงดิ
เอาหน่อย
แม่นห้องตัวนี้ตัวห้องเพลงแต่ว่าแจกแจกเงินแต่ว่ารายเดือนเป็น
แต่โตเอาเอาเซาสุดมาลำเหลืองมานี่ตรงนี้
สองสามหมื่น หมื่นปลายสองหมื่นเด้
เซาอันนั้นเซาสุดโตเหลือมๆมาสุดมาลำ
ห้องนี้แหละ อืม แต่ว่าเขาประชุมเขาประชุมอยู่พุ่นประชุมอยู่ห้องหลังแต่ว่ามาเต้นกินอย่างอยู่นี่
แม่น แต่ว่าห้องเพลงอยู่นี่ห้องเพลงอาจารย์ใส่สุดสีแดงกับสีฟ้า
เออ
ห้องนี้คือน้อย
ตัวใส่ชุดหน่อยไม่ได้โซ่เกี่ยวสีดิ
แม่น
นี่ที่ห้องนี่แหละไอ้มาต้องหูคอยในไหนวิว
อืมอืมอืม
นี่แหละห้องนี้แหละ
นี่วะ
นี่ห้องนี้แหละอย่าลืมว่า บอลที่ข่อยพาไปนี่ข่อยมีประวัติศาสตร์ไว้ว่านะแต่อันน่ะบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นว่า มาซื่อๆเด้เป็นเรื่องเป็นราวอะนะเป็นบ่อนอยู่เป็นบ่อนถ้ำอะไรว่าซั่นซะ บ่แม่นว่ามาซื่อๆบ่แม่นเด้
ว่ามันจะว่ามีแต่น้ำซับได้มานี่มันมีโตนี่
เออหลายเด้ข่อยอยู่อุบลนี่หลายหลายกว่านี้อีกมันหลากหลายนั่นของข่อยอยู่เป็นอันนั้นเฮ็ดเป็นอาชีพเนาะ
แต่ไปได้คนเดินบินนั่นนี่ โอ้ยสาว อ้อ
สามสาม
โอ้ยโค้งสำรวจสิบล้อเนาะ เป็นโค้งสำรวจสิบล้อ
ก็ลองเปลี่ยนใหม่เลยเด้ แต่มันสูง
เข้าไปทางหลังแล้ว ลอดโค้งไปทางนั้นเอามันรถบ่หลายคันเราไปเข้าทางหน้ารถมันหลาย
คอยคอยคอยว่าสิเอาสีนั้นบ่ว่าสีนี้งามข้อยก็เปลี่ยนใจเอากับเพิ่นสีนี้งาม เพราะว่าเราใส่เกิบเราใส่หยังก็ตามต้องให้คนอื่นดูเขาว่างามเออก็แม่นเราใส่ตามใจเราเขาเบิ่งเขาก็ว่าคือผีบ้า
มา เอาหาเข้าใจคือเราซื้อรถนี่แหละ ซื้อรถนี่มันมีข้อซื้อรถหนึ่งคันเราซื้อตอนเรากำลังสร้างตัวนี่เราซื้อส่ำใช้งาน
อืม
ซั้นเราใช้งานดีถือว่าจบคนอื่นอย่ามัน
อืม
ตอนเราสร้างตัวบัดตอนเรามีแล้วหั้นให้ซื้อว่ารุ่นใดที่หมู่หั้นเห็นน่ะปึ๊บนี่ฮ้องโอ้คักๆๆเข้าใจบ่
อืม
ข้อยจะได้รุ่นนี้แหละคันข้อยได้รุ่นนี้ข้อยข้อยข้อยสุดยอดหั้นนะเราต้องซื้อมาอวดมันเด้อเฮ้ยแม่นบ่ล่ะ
ถ้า อืม
เราต้องมีเพราะว่าเรามีบ่ได้ตัวอื่นนั่นน่ะ
ใส่เกิบแต่ละคู่นี่เขายังเว้าน่ารักของแม่บ้านเกิบแม่บ้านมีละห้าหกร้อยพันเขาว่าใส่ตอนมื้ออยู่แกนก็ใส่สีขาวนี่เขาก็เถอะโอ้ใส่เกิบคู่ละพัน
ฉะนั้นเออ ฉะนั้นเว เวเวลาเราซื้อรถหรูหั้นเราต้องซื้อรุ่นที่แบบหมู่เห็นแล้วก็
ให้เพิ่นเกิบคู่หนึ่งสองแสนห้าสองแสน
หมู่เห็นแล้วก็นอนหลับยากหั้นแม่นบ่เพราะว่าเขาจะได้คือเราเขาบ่ได้หั้นรถหรูเดะ
อืม
แน่แต่คันว่ารถใช้งานนั่นก็เอาตามที่เรามันใช้งานได้พอ
เข้ามาไทยแล้วแอร์มันคือเย็นๆเนาะ
โอ้มันเป็นมีอันนั้นมันอาจารย์
เป็นไอ้ทงขับรถงงเงกงงเงกคือว่าเขาปวดฮากนึง
ฮักมุมมันได้ แล้วฮักมุมมันได้ก็จะหายเดี๋ยวออกนี่
เออ
ไผขับเบิ่งเอกเบิดนั่นแหละบอกอยู่บ่ได้
ศรีเกษ ยโสธร
ไอ้ทงแล้วขับแบบรถแข่งอะแล้วแบบ
ฮ้อข้อยมาข้อยข้อยมันคนมืออาชีพ
ปัดไปปัดมา เขาว่าลงไปทางนั้นไปไปเข้าอันทางหลัง
ทางไหนอีก
เข้าทางหลังหันเข้าทางหน้ารถมันหลาย
เอาทางหลังบ่ ได้ ทางหลังจัดให้
อืม
ไปทางอันนั้นอันนั้นบขส ของอันนั้นก็อันนั้นก็อันนั้น
ตรงหูนี่นี่
อิหยังก็นครไสแอ
อืม บอกเข้าทางหลังตัวบนคลินิกสัตว์เนี่ยนะ ขี่ขึ้นไป
เอา
พาแม่วาดมาลงหูนี่
อืมพาพาหัวลงหูเบิ่ง
นี่ บิวนี่เราก็บ่เคยมาคือกัน
อันแล้วพาลงหู
พามาลงหู
ลงฮู
เอ๊ะเขาหูตัวนี้
ลง เขาหูลง
<laughs> เขาหูลุม
เขาห้องอุโมงค์เป็นห้องหู
<laughs>
ที่พาเขาไป
เนี่ยที่เจ้าก็ข่อย
เขาใส่ไพ่ไว้ แค่ในเขาข้าวเดียวเวียดนามเขาโอ้เป็นรักของรักคนไหน
แต่ก่อนเห็นเดี๋ยวนี้เห็นแต่อยู่ขอนแก่นนะแต่ก่อนน่ะ เห็นขอนแก่นแล้วก็ตอนเฮาไปหยังก็ไปพะ
อยู่เขาไปเวียดได้อาจารย์ไปเวียดบ่ดนน่ะ
เออไปไปเวียดมันคนละอันกันอันนั้นคืออันนั้นอยู่อุโมงค์อีหลีอันนี้เขาเฮ็ดเอาเนาะ
ถึงยามไพ่ดับอีกโอ้ อืมอันอุโมงค์นี่
ตัวนั้น ตัวนั้นอุโมงค์มันเขาผู้ตัวนั้น
อุโมงค์พื้นดินนี่เด้ทั้งเถิงหน่วยผู้
คันเจ้าบ่เข้าอุโมงค์สมัยพวกข้อยไปใหม่ๆให้ไปอ้อมภูหั่นไผก็ฮากแตกเบิด ขึ้นภูไฮเวิร์นแล้วผู้ใดก็อุกใจแล้วมัน
นี่นี่ตัดหนึ่งที
ความหมายเออเข้าทางหลังนี่ถ้าซอยต่อไปนี่เข้าไปโลด ตัดซอยตรงนี้ก็ได้ มันยังพันมีหูเข้าติดง
อุบลราชธานีศรีเกษสุรินทร์
ขี่ไป
ลงเปิดได้บ่เนาะ
ไฟสัญญาณดี
สอบ
อืม อุโมงค์จำลอง
ใช่ทางเขานี่บ่
นี่แหละนี่แหละเข้านี่แหละ นี่ นี่นะขี่ไปตามทางกับเจ้านี่นายทง อู้ไปอ้อมที่
อ๋อจักแล้ว ตัวนั้นขอฟังเจ้าเนาะ
เอาภาพ
ขอฟังว่าจะไปไสเนี่ยความหมาย
เราเราจึง
<laughs> งอดไฟสัญญาณ เฮ้มันกายทางเข้าบิ๊กซีว่ะ
นึกแล้วก็สิกายที่บ่
แม่นหั้นแหละกายทางเข้าบิ๊กซี ไปออกวัดอันนั้นโลซัน
เขาเพิ่นมาแต่บอกแล้วเราก็ลง
แล้วแม่ก็จังซี่แหล้วถึกแล้ว
แน่ทางหลังบิ๊กซีดิ
ปกติมันทางตัวข่อยเว้ามันถึกแล้วแต่วันนี้เดทางมันไกลมาแล้ว แต่ก็ไปที่เรื่องนี้ในนี้เข้ามาเขาว่าเออเดี๋ยวก็ต้องจักเด้อเว้ยความหมายนะ
จะไปแต่เป็นแดง
พูดแล้วมันจังสิถือทางตัดออกไปพุ่นน่ะ
ทางนี้ก็ได้ตัดกัน ตะเวนแดงก็ได้
โอ้สมอาจารย์พามาเที่ยวนี่เด้อ
เนี่ยไปเที่ยวได้ไหม
แม่นซี่ก็ไก่นึงยังบ่เข้า
โอ้ระดับเฮา
บ่โอ้ตะวันแดง
เฮ้ย ไปคือ
ตายแล้ว
พามาเที่ยวอยู่บ่
เที่ยวนี่อะเนาะ
ไปเที่ยว
มีห้อมหน้านี่ก็เข้าได้เบิด
เมื่อกี้ในแมคโครอ่า
มาเที่ยวนี่อะเนาะ ไกลๆหั่น
ห้อมนี้แล้วก็บ่พาเข้านะห้อมนี้เราสิเข้า
เออห้องนี้ก็บ่
นี่มาฮอดมาฮอด
ตะวันแดง
เข้าอีก
ตะวันแดงหยังวะ
อย่างเดียว
มาฮอดตะ
เอ้า
ตะวันแดงมันเป็นบ่อน
ตะเวนแดงอุบล
นี่เด้ตะวันแดง
โรงแรมบ่อนเฮาพักนะ
ก็ยังว่าเราสิพาไปตะวันแดงก็ยังว่าเรา
เออเอาอยากให้เห็นเนาะ
อาหารอาหาร
บ่พาไป
ซั่นเขาไปเบิ่งนาคราชบ่ซั่น
เออ
เออพูดแล้ว
มันบ่พาไปอันนี้เพิ่นพามามา
บ่อนเฮาไปนอนเนาะเอ้
เออ
ตะวันแดงเนี่ยว่ะ
เขาทางนั้นแหละเขาทางนั้นแหละ
นาคราชดูแล้วก็ออกซอยไปทางนั้นเลย
น่ะ
อันนี้ซอยตะวันแดงตัวนี้นะ
เขา
ซอยตะวันแดงตัวนี้
เนี่ยเขาจะเขา
แล้วก็ยังว่าพา
เบิ่งใน
เขาไปนี่
เขามาซอยตะวันแดงอยู่
โค้งนั่น
นี่นี่นี่เขาแบบบนนี้แหละ
นี่โค้งแวกบ่นั่น
เอ้า สมมามาเที่ยวแล้วนี่เอ้ยเบิ่งคักๆได้
แบบบนนี้แหละนี่นี่แบบพวกนี้
แวกอีหลีดออยู่นี่เนาะ
แบบหมดแล้วแบบ
แวกแบบ
คันเข้าซอยตอนนั้นแม่นตัววัดหนองบัวหั่น
คัก
โอ้โห ทางปราบเสียนเลย
น่ะ เอ
แบบก่อน้นะ
ยปราบเสียนเนี่ยเจ้าหัวเออ
นี่แล้วโรงโรงแรมนาคราช
จะ
เบิ่งมานอนบ่นี่รู้ลายดีบ่นี่
เออ
เออ
ใช่
สุดรู้โลดนะ
นี่บ่
ขึ้นไปแล้วบ่ฟืนบ่ไฟคักเลยย่างปดเกือบมันสอดโดด
บ่ค่อย โอ้
โอ้
ไปตานอนอีหลีเนาะ
ข้อยบ่เอาดอกตัวนั้นข้อยย้าน
เอามันรู้จังวะ
ฮ้านลาบเพิ่นว่าซั่นมัวมัวแท้ๆสำฮ้านผู้สาว
เพราะว่าแมงวันขี้ใช่เด้เขาว่า
<laughs> ก็บ่เห็นน่ะ
กินบ่ กินมั่วๆจักหน่อย
โอ้เกิบเนาะ
อืม
ตอบเสียงฟอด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 
มัวเป็นมัวฮ้านลาบเพิ่น
ก็ยังว่าแล้วไปเที่ยวทางตะวันแดง
เลาะเด้เฮาไปเที่ยวเด้
โอ้น้ำนี่เนาะก็ซื้อมาตั้งไว้คือบ้านเก่าเฮาแต่สิได้ขายเนาะหน้าร้านเฮาเนาะ แพ็คสิหม้อคือสิไปกดเอาเองนี่เนาะ ราคาเท่านั้นเท่านี้ผ่อนเงินใส่กดเอาเอง
โอ้ยังคิดอยู่เนาะ ซั่นแล้วไม่ว่าเด้อนี่เด้ทางโรงแรมนี่นะครับ
อันนี้เด้
เด้โรงแรมนี่
ตะกี้เห็นตอนตู้ตู้เพลงเขาใหม่ๆแม่คือจังไดนะฮะ
และนอนเลยนะ
เขาไปหยอดเหรียญหั่นเด้ตะกี้แม่มีหานเด้
สุดรู้แล้ว
แม่จะได้หออันนั้นเขาไปหยอดเหรียญหอมันนะอาจารย์
บอสมามานอนนี่แหละ
อืม
แม่สั่งมาได้หันพอดีมันบาดแตกแสลกขาดก่อนบ่ทันก็เอามาส่งนะ
อืม
แม่สั่งมาสองตู้
แต่ว่ารู้รู้ที่สุดคืออยู่เมืองวนเนาะ เอียงเหรอ
รู้สุด
บ้านภาคเอียงเหรอ
ความแผลใส่
และใช่บ่
หาหาอันนั้น
โอ้ตัวนี้ก็แมนชั่นมีแมนชั่นพร้อม
หยอดเทื่อละห้าเหรียญสิบเหรียญเพลงหนึ่งน่ะ แม่จนว่าสิสั่งสั่งมาน่ะพอดี หยุดก่อน เท่านั้นหมื่นหก
ว่าแต่ข้าวกินพวกได้กินเบียร์ฟรีอยู่ตัว
หมื่นหกหน่อยหนึ่งหมื่นหก
สามหก
หยอดเหรียญนั่นเด้ หมื่นหกตะกี้โอ้ ว่าสิหาเงินได้
ทาน
โอ้ตัวนี้มีอาหารของกิน
หมื่นหกขายดิน
ทาน
เนาะ
ไปตอนก็บ่ได้
แสงทานหินแต่ข้าวกิน
สามหก สาม
เสี่ยวจะกินเบียร์นะเว้ยเสี่ยวบอกว่า
อ่า
เที่ยวฮ้อนโอ้มีร้านอาหารเจียวฮ้อน
พากันไปห้วย ไปห้องยังไม่ได้กินยามนั้นเว้ย
โอ้มีร้านอาหารเจียวฮ้อน
ต้องซื้อของวันนี้
ป่ายไปนี่
ว่าจะมาสั่งไปไม่อยู่
สนีแมนชั่น
ป้ายไวนิลบ่เห็นป้ายไวนิลแม่นความเราบ่ป้ายไวนิลอีหลีแล้วเขียน
ออกมาทางเก่า ทางบอกเขาบอกเขาอีมันเอี้ยว
ที่สุด
เอี้ยวเอี้ยวซ้ายก็ไปตะวันแดง
อะไรก่อน
เอี้ยวซ้ายก็ไปตะวันแดง
ทางเก่าอยู่
เอี้ยวซ้ายไปตะวันแดงอยู่มั้ง
เอาเกิดเอวครัว
เอี้ยวขวาไม่ได้ไปได้เพราะมันทางลองลงคนละทาง
เอามันคือบั
ก็ดีแต่ว่า
มันบ่คือได้ทางก็บอกเขา
โอ้บ่ฮอด
แกมามันเก่าอีกแล้ว
ถ้าบ่ฮอดก็ฮอดห้องแองแฮงเอาท์ดอก
เอามามันเก่าอีกแล้ว
เออ
ตะวันแดง
โอ้ยอีหลี
ออกมาเส้นวงเวียน
อีหลี
ออกเวียนเส้นนี้ซะ ตายแล้ว
เขา
บอกแก
เขา
แกแล้วมาเอาไปนะ
เขาลงเมื่อกี้ต้องไปไปหอมเบิ่งครึ่งของอันนั้นนักขลา
ในขนาดนี้
บ่เราต้องเอี้ยวขวาไปเส้นเมื่อกี้นี่แหละแต่เอี้ยวขวา
โอ้นี่นะ
บ่ไปเส้นเมื่อกี้แล้วเอี้ยวขวาไปเอี้ยววงเวียนเข้าตัวนี้ใส่ดวงโอ๊ยอะไร
มันก็
ถามถามอีซีดี
นั้น บ่นะเราไปถือกันนะแต่เอี้ยวขวามันก็ออกไปเส้นอัน เจ็ดสี่พุ่นเขาไปเอี้ยวซ้ายออกมาเส้นนี้คืน
นี่ละมาหมุงเก่าแล้วว่าโอ้ยบ่นี้เห็นเห็นโอ้ยแต่เป็นแดงบ่คักแล้วว่ะ
มัน
คักบ่แล้วว่าเราสิพาจะมาตะเวนแดงคักบ่เจ้าน่ะเออ
ขักไปแล้ว
แต่ว่าเฮาบ่เคยเห็นแต่เป็นแดงแต่พาเบิ่งสองเทื่อ
จังไดก็ต้องเข้าตะเวนแดง
คักบ่แล้วว่ามาอีกแต่เป็นแดง
แดงพวกดารานักร้องอยู่นี่เต็มเปิด
เฮาเขาไปเบิ่งติไปไปแล้วก็ถามหาอีแตงโมมานี่
แตงโมกับหมาเลยกัน มันหมาเลยกัน
มันตายเลย
เออคนมันตายอะไรมันมา แตงโมพวกบักเวิ้นบักหม่ำมาเลยเบิดเลยบักอันนั้นบักโหนงบักแหนง
มาเบิดทุกคนเนาะ
อืม กี่ใช้ยากันธรรมดาบนตะวันแดง
มันดังเลยนะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังซอยธรรมวิถีหนึ่งเลี่ยงเมืองห้า
มันสิพาโค้งด้วยอิสิริหั่น นี่นะไปโค้งวงเวียนตัวนี้นะกลับคืนไปหาแมคโครนะ
เอ๊ะมันตัดไปทางเก่าเนี่ยวงเวียนนี่ถึงแล้ว วงเวียนนี่ถึงแล้ว
บ่ว่าเราไปทางเมื่อกี้ถึงแล้วก็เราเอี้ยวขวาหันก็ซอดออกไปเลยทำไมเอี้ยวซ้ายคืนมันก็เลยกลับมาทางนี้
มันตัดไปทางไหน ไปเบเบทางเก่าเดี๋ยวเขาทางเก่าอีก
อืม
ก็เดี๋ยวขวาขึ้นไป เมื่อกี้เขาเลี้ยวซ้าย
เพราะว่ารถไปแล้วคันนี้มันคือกลับไปกลับมา
โอ้ยไปเจอดอกเขาคือว่าเขารถโดยสาร เขาทางเก่า เที่ยวดิ
พาบิวเบิ่งอีกรอบหนึง
อยู่
บิวว่าท่านมั่นใจว่านาคราชเป็นอะไร
คือ
ไปไหมจื้อแล้วติบิว
ต้องให้จื่อ
<laughs> จื้อเนาะ
เอาเอาจนให้จื่อ
<laughs> เอาเอาให้จื้อโลดจื้อคักบ่บัดนี้บ่
เลี้ยว เลี้ยวขวาตูนักขลาไปเลยก็ได้ไม่มีเลี้ยว
เออ
บ่นาคาราไปเลยไปอีกทางใหม่
บัดก็เริ่มจื้อเลย
นี่
ไปเลี้ยวตรงเมื่อ
ได้
โอ้ยบ่จื้อจะได้มาสามเทื่อ
กี้นะ
โอ้เนาะ
เริ่มจื้อเลยได้บัดก็ได้
คันนาคาราก็เลี้ยวไปนาคาราแล้วแหละมันคนละแจ
โอ้นักขลาออกไปก็เส้นผู้นี้ตัวเฮามาตอนนั้น
อืมไปโลด
อ่ามาทางเก่าสิออกไปทางไหนบาดนี่
อือ อย่าเถียงกัน
มาตอนรถตู้อันนี้ตัวผมก็ออกมาทางนี้ตอนนั้น
แม่นๆตอนตอนตอนเราพากันมาตอนหั้นเด้
เอานะรถตู้มันพาเราไปซอยตันสองเทื่อพุ่น
เออพาซอยตันออกมาใส่นักขลา
เขาทางนาคราอีหลีบ่เนี่ยเขาทางนาครานี่นี่นี่เขาทางนาครา
แวะนักขลาขลาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตาม
แล้วก็จอดเนาะบ่ว่าข้อยเคยมาอยู่ซั่นเนาะนี่เขานาครานี่
โอ้มอยากพาบิวมาเบิ่งแฮมนาคาราซั่น
เออโอ้ยบ่แว่บ่ได้เด้บิวเอ้ยเจ้าต้องได้เห็นเบิดเด้
แม่นแล้วได้ยินแต่ว่าคานาคารา
นี่เด้แฮมนาคารานะ
นี่แหละนาครานี่
ดูลาเนี่ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละนาครานี่นี่แหละ
วนมาแล้วนอนเลยวน
นี่แหละ
นี่บอก
แม่น
นี่นาคราเนี่ยต้นมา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 สุ
ก็รู้หลายอยู่เนาะเฮาพุ่น
อู้ดีหมดเลย
บ่ได้ได้สันซ้ำเฮานอนไปกรุงเทพบ่ดอกไฟมันนี่
เขาว่า
รู้แล้วนะแบบประตูใส่ไฟหมด
ข้อยข้อยอยากเปิดบ่เป็นนะข้อย
เปิดบ่เป็นก็เฮ็ดโลดแหล้วคือลูกนั่นเด้
<laughs> เขาทั้งนั้น
ลูกมันอยู่หั่นเด้อ
ตรวจด้วยเนาะ
เวลาจะเข้าห้องน้ำว่าคุณจะขี้หรือคุณจะเงี่ยวมันว่า
เออ
มันตอบเฮาหั่น
เออ
โอ้ยล้างก้นให้พร้อมบ่จัก
ดู
เราต้องตอบว่า
โอ้ไปญี่ปุ่นอีหลีนั่นแหล้ว
หนูจะขี้เออมันก็จัดการให้
ซื้อไปเลยแล้วก็อันนั้นติตำเลยติ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้สาวยังมึง
ไปญี่ปุ่นก็อันนั้นอันนั้นแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้สาวยังมึงเจ้าอันผู้สาวยังมึงเจ้าเลยกูสาวไปอันนี้
มันเบาเลย
ไปประเทศญี่ปุ่นนี่อันนั้นห้องน้ำมันอันนั้นนะ
กระทะ
กูลัง
ห้องน้ำมันนี่อันนั้นเข้าไปปุ๊บนี่มีแต่ภาษาญี่ปุ่นเบิดตายบัดนี้ตายครับ
ล้าง ล้างก้นเฮาเอง
ภาษาอังกฤษก็บ่มีเบิ่งสัญลักษณ์เอากดปึ๊บเดี๋ยวมันถ่ายแล้วปึ๊บเดี๋ยวมันสิทำงานของมันเองนะ
ข้อยเข้าไปก็สิบ่เฮ็ดหยังก็สิไปถ่ายวิดีโอกดมันอยู่หั้นแหละให้มันเฮ็ดอยู่นั่น
จวดเจียดจวดเจียดอยู่นั่นนะภาษาก็เขาบ่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเด้ใช้แต่ภาษาญี่ปุ่นมันเอง
ถูกแล้ว
ทางใหญ่เด้อ
ทางย้ายก็ทางย้ายออกมาทางทางนี้
เรือมัน
คันเราเลี้ยวขวาเมื่อกี้มันไปต่ำตรงไฟแดงหั้นเด้นั่น
แม่นแล้วบาดนี้คักเลยบาด
เอาเอามาลุ้นกันว่าตอนนี้เลขสิออกหยัง
เดี๋ยวเอากบ
เอาไปไปมักยังไงเอาบอกมาพูละตัวเลย
ไป เออก็มักกบ
ข้อยมักเสือ
เสือเอา ประธานดิ
น้ำเต้า
อ่ะ
ปูหอยปูปลา
น้ำเต้าสั้นไหมกันน้ำเต้า
มันบ่มีเลขน้ำเต้าไหน
บ่มีบ่
บ่มี
ผมมีจังได
นิ้วเด้
สั้นไหมวะ
จักแล้ว
นี่มัก
มันมาทางนั้น มันมาทางนั้นแล้วนี่ฟังบอกมันมาทางนั้นบ่ได้นี่
นี่มักเลยไง
โอ้ย สร้างเถียงลูกไปนำลูก
สั้น
เว้าซื่อๆเออ
ให้ค่อยให้เขาซื้อน้ำบ่ เขาจะซื้อแมงมุม
เออเอาบัด
เออมีมุมในรถนั่นเนาะ
งบ นี่รถตัวนั้นเลย
เขาบ่บอกข่อยว่าเลขมันไม่โดด
หมอวิวหรือยังเนาะ
โอ้ยคนนี้วะ
น้องเอ็นซื้ออะจานแมงมุม
ขอหันไกลก่อน
เออจับไก่บอสเด้
ไก่เสือแมงมุมกบ
เจ้าได้บอส
โอ้ข่อยก็ห้อยอยู่แล้วข่อย
อืมเอาคนเจ้าของไผ
เกือบเกือบถึงร้อยตัวไปแล้วมา
ไปซื้อนี่ไปใส่
หาหาโต
โอ้โหดิงงคัน
หาคนหาโตถึงแล้ว
เพี้ยนเส้นแต่เฮาน่ะมากินข้าว
อีซิลีมันให้พาโค้งเด้อ
โอ้เดี๋ยวมัน แมวเพิ่นเพิ่นเจียแมวเพิ่นน่ะ
โค้งก็โค้งนะมันบ่เจอ
ใช่
นี่ดิ
ไปตามมันก่อน
เออเนาะแม่ว่าลงมา
แมว
เดี๋ยวเอาไปทางนี้
น่าจะเจียมา
แมว
ได้นี่ได้บ่แม่น
เห็นมันป้อนหนางมาอยู่
ธรรมดาบิ๊กซีอยู่เทิงตัว
คงบ่ไหล
กงเหมือนกงเขาแล้วมาเจีย
โอ้ยสิเถียงมันสิ ตามมันพาไปนี่แหละ
อ้าวเขาคือบ่จอด
เสียมา
รถหั้นนะ
เสียมา
มันเอี้ยวบ่ได้เด่นถงมันไฟซื่อเด้หันบ่เบิ่ง
หึ เอาเนาะ
ว่าอยู่ก็คือบ่จอด
อ้ามันบอกเขาอีซัง
บอกว่าอีซิริมันบอกเนาะไฟมันบ่ได้บอก
อ่า
อีซีดีแอมีคือตัวเด้ออีซีดี
อีสิริพวง
นี่รถท่องเที่ยวนี่เขาว่าปวดนี่มันลืมทาง
มันโมงเห็นบ่หั่น
มงก็ออกไปเลย
ไฟสัญญาณเจ้าอะนะ
ให้มันออกก่อนจะเบิ่งมันจะหลุดขาด
อีซิริมันบอกโค้งเด้อมันบ่ได้โค้ง
เปิดเบิ่งแล้ว
รุ่นแบบนางงาม
เนี่ย
เอ้า
จ้ามาถึงแล้วมาที่หนึ่งแล้วเนาะ
ซื้อแล้วบ่ฮะ ซื้อแล้วบ่ฮะ
ซื้อแล้ว
เฮ้
อาจารย์ทง
แปดเก้าศูนย์
อาจารย์ทง
บ่
นาคุณเว้าอยู่นาเว้าแม่เอ้ย
เนี่ย
งากกันบ่
เจ้า
เอ๊ะ
โอ้มันพา
มาท่าเป็นน่ะ
แต่ว่าโหลดหน้ามันจะว่าไม่เอานะ
มันมันมันแจ้งบิ๊กซีคนละทาง
พามาโค้งใหม่นะ
ตายเลย
โมแม่นพาไปบิ๊กซีคนละทาง
เขาเว้าอยู่อยู่ห้องเจ้า
จะว่าได้เขาโดดน้ำจะโดดท่าไรจะ
ห้องเจ้า
ออกไปทางนี้มันนี่แหละ
ว่าหน้าแม่หน้าจะว่า
ตอนขี่รถมาก็ยังเว้านะ
ออกไปนำมัน
ประพันธ์เขาโดดน้ำมาเลย
อ่ะก็ออกไปทางนี้ต่ะ มันฮอดบนโมงแม่นต่ะ คันเอี้ยวนี่เอี้ยวได้เห็นบ่ไฟสอดลูกศรไฟสีเขียวอันดง
แม่นเอาบ่เอี่ยวทางจะไปทาง
เอาตอนเราไปทางในหันมันออกใส่
ก็ยาเสียสามสิบ
มันให้กลับขึ้นได้นี่
บ่คันเราไปทางนี้เราไปทางใดอันดง ตอนเฮามามาทางนี้ตอนตอนนั้นอันโมงนาฬิกานี่
อ้าว
แล้วไปกับอีซิลีเอ็ดอีซังมันพาโค้งไปอีซิลีเอ็น
เก้าศูนย์บ่ฮะ
บอสบอกข่อยอยู่ว่าข่อยซื้อน้ำข่อยซื้อข่อยพันโดดน้ำได้จ้ะ
อันนี้จังหวะ
แล้วว่านาคนาคออกนาคอะไรบัดบัดเว้านี่มันไปถึงจักคนนี่บ่
ก็ยังว่าเนาะ ราช
<coughs> บอสบอกอยู่ตอนขึ้นรถน่ะแม่พันว่าจังไดอย่าจะนะเขาเขาโดดลงน้ำโอ้ห้องหันก็คิวอยู่เนาะสามเทื่อแล้วออกบ่เอาบ่เป็นสามเทื่อถึงว่าสามแต่เอาบ่เป็นแม่งก็เบื่อหาเก้าก็เก้าหาสามแปดก็แปดแปดสามก็สามแปดอาจารย์เอ้ยอันนี้ก็พันโดดลงน้ำอยู่ห้องคือบ่คิวอยู่เอาบ่เป็นบุญบุญบ่เฮาบ่แม่นสิได้คำหลีหาคนออกบ่ถึงจักคนเด้อถือแต่บอสว่าว่าซื้อนะซื้อนะก็ไปซื้อก็มักพวก
ก็ดีเด้เขาก็เอี้ยวขึ้นไปนี่ก็เป็นบิ๊กซีเลยฮอดฮอนด้านั่น
แล้วเมื่อกี้มัน เมื่อกี้เนี่ยมันมันมันบ่ได้บอกข้อยไปบิ๊กซี มันบอกไปโลตัสเส้นนั้น
เสียอีซิลีขี่ไปนี่ก็เจ้าหน่อยก็คริสตัลได้อีกหั่น
ใช่เขียนตัน
เออจะขี่ไปรถนี่มันฮอดศูนย์ฮอนด้าเจ้านี่
กีตันอยู่พี่
หันแหละจักหน่อยอันนี้ก็เส้นคริสตัลขี่ซื่อแหละ
ตัวนี้ ตัวนี้แม่นอุนะตัวนี้แม่นราชภัฏนี่เลี้ยวซ้ายไปนี่
อ่าก็เส้นซื่อไปก็เจอบิ๊กซีอยู่นะเจ้าหน่อยก็ไก่ซูนี
รวยได้บ่ได้จ้ะ
ซูนีสามรอบแล้วมื้อนี้
มาฮอดราชภัฏมาหยอกผู้สาว
ไม่ได้
คือบ่ไปคือบ่ค่อยออกไป
เดี๋ยวผมไฟน้ำเขา
มันบ่ได้มีไฟ
นี่
อันนี้มันไฟซื้อไปซื้อได้
ไปซื้อได้อีกซื้อเขาป่าอันเขาทางรถเลย
อันนี้คำคั่วคั่วพ่อค่ะสะพานน้อยก็
บ่ห่างไกลสะพาน
แม่นน่ะสะพานน้อยปานใดโอ้ย
ก็ว่าน่ะหน้ากันวะยังบอกพาพากันหยอกกันหน้าบ่จังเนาะ
เอา
เออ
อ่า
บางมาหั้นก็เว้าอยู่เบิด
ขึ้นรถแหละอาจารย์ต้องก็บอกคือกันพันแบบใดพันแบบแม่ก็ว่าพันโดดลงน้ำน้ำบ่จักน้ำบ่จักว่าสิซื้ออาจารย์ก็บ่เว้าแน่
อืม หน้าบ่จักก็พากันเว้าอยู่เนาะ ข้อยลืมข้อยลืมว่าสิอันนั้นนาคเขาว่าแมงมุมโอ้ตายแล้ว
อ่า เขาเว้านาคเจ้ากับบอสบอกอยู่ว่านาคนาค
อา
คือเก่าแหล้วบอกซื่อว่าเพิ่นบ่มักแต่ว่าแม่บ่มักอันนี้
ต้นก็ว่าข้อยพันนั่นแหละ
ถามว่านอนท่าใดลงท่าใดยังถาม
เออเขาว่าโดดลง
ข้อยก็ยังบอกว่าบ่แม่นอันนาคกันนาคนำบ่จักข้อยยังว่าจะเว้าหยอกกัน
อืมแม่นอันนี้ก็เว้าคือกันบอสก็เว้าคือกันนาคนะแม่ก็ว่าบ่ข้อยบ่มัก
แปดเก้าศูนย์สิวะ
อืมรักแปดก็มักอยู่ดอกรักอ่ะวันหนึ่งซื้อแปดสามสามถ้าดอกแปดสามสามแม่งสิน่ากว่าจะตรงระเบาแมงมุม
หลักมัน
อืม แต่มันข้อยก็
ยามันแล้ว
ข้อยก็ยังมีสามสามอยู่หั้นอยู่ข้อยก็ยังแม่นครึ่งหนึ่ง
ถือตอนต้น
เออ
แปดยาหยังแปดแปดสามสาม
สามแปดเออแปดสามสาม
แปดสามสาม
เก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
แปดสามสามแปดเก้าศูนย์หกตัวอาจารย์ถือสามตัวทางหน้า
อืมโดดน้ำมันก็ถืกอยู่เดะน่ะก็ยังพากันเว้าอยู่เด้ว่าบ่แม่นมีนาคมันออกนาคบ่จักพากันเว้ากันอยู่
อืม บ่มักก็ว่าตอบเราว่า
เออ
เพราะว่ามักกบ
แปดสามสามแปด ไปซื้อนี่เฮ้ย
ปวดฮากบ่
เด้เจ้าเอาหน้าคือที่จะ
แปด เก้าสามสามศูนย์สองไปซื้อ
โอ้เจ้าก็ซื้อกัน
มีสิบสามเหมือนกัน
อืม
แปดสามสามถึงทางหน้าเนาะแปดเก้าศูนย์แม่ก็ถือว่าสามตัวสามตัวทางหน้าอาจารย์ก็ถือสามตัวทางหน้าแปดสามสาม
ถือเบิดซุคนมื้อนี้เอาบ่ได้เงิน
แม่แดง
<laughs> ถือตั้งแต่เดาแต่หัวเว็นพู้นนะถือตั้งแต่เดาแต่หัวเว็นพู้น
ถึงแม่แดก
อืม
ลูกเขี้ยวแล้ว
แปดสามสามแปดเก้าศูนย์ถึงบัดหกตัวเลยจันทง
อืม
บ่ได้เงินบาทนี่
บ่ได้เงินถือเบิดซุคนบ่ได้เงิน
รวมกันเด้
ถึงแมงมุมเนาะถึงนาคเนาะก็ท่วงเท่าน่ะ
อืม แม่นแม่น
แต่ตัวสัตว์ว่านาคพู้นเนาะ
การเงินเจ็ดหกสี่
เออ
นาคก็แม่นมาแมงมุมอีกโอ๊ย
เจ็ดหกสี่หก
เออถึงหมดทุกอันเลยแปดสามสามแปดเก้าศูนย์บ่ได้
ถือเบิดทุกอัน บ่ได้เงินจักกีบ <laughs>
ผู้ใดมันบอสนอกบอสสามสิบพันบอสก็เสียเท่าไรมื้อนี้
เออ
อืม
เสียภาษีเท่าไรมื้อนี้
หลายเติบ
ข่อยสามสิบมื้อบางมื้อนั้นสามพัน
คลินิกแพทย์หญิง
ใช่
เอาตามเอาตามแม่ฟันอยู่ดอกไปบอกหวย
สห ตรวจ รักษาโรคทั่วไป แสดงว่าไข้ยุงไข้หยังนี่ปัวบ่ได้เดะ
พวกไข่ บ่ได้บ่ต้องเข้า
กวดบ่ได้บ่ต้องเข้า
มีแต่พยาธิทั่วไปได้
เป็นตับเป็นปอดก็ปัวบ่ได้นี่
<coughs> บ่ได้แล้ว
เป็นหยัง
มันบ่แม่นทั่วไป
เอ้าปัวมันบ่แม่นพยาธิทั่วไปเดะ
อืมคุณเป็นโรคอะไร ดิฉันเป็นโรคทั่วไป
เออว่าเขาไปปัวได้บ่มัน
<laughs> จั่งค่อยได้เออจั่งค่อยได้
ถ้าว่าไข้ยุงเจ็บหัวลงท้องมันบ่ได้
น้องบัว
บ่ได้แล้วมันบ่แม่นโรคทั่วไป
แน่ว่าสิเอาเงินบอสบอสเอาเงินเฮาซะ
อืมเราก็ถืออยู่เดะบ่แม่นเราบ่ถือเดะเราถือเดะนั่นน่ะ
มื้อนั้นคือกันแหละเขาว่าข้อยซื้อแปดสามเพิ่นน่ะซื้อสามแปดหั่นเพิ่นว่าพลาดออกสามแปดดีๆก็นางสะโอ้อันนี้สิฟังความก่อน
เอามาเนาะ
อืมนี่กันแลหนักหนักว่านะแม่บ่มัก
สองสามคนบ่
บ่นะบ่มัก
ก็ยังท่าถามอยู่ว่านั่นอันนั้น
โดดท่าใด
ลงลงน้ำโดดกระโดดท่าใดก็ยังว่าก็ยังว่าฮ้วยอยู่ในริมน้ำข้อย
ดาวโดดลงโดดแหล้ว
เป็นนางน้ำ
ข้อยก็ว่านาคก็มีเดะข้อยว่านาคก็มีเดะว่าซั้นเดะ
เป็นนางน้ำไม่ใช่ไงก็น้ำ
เออ
เออ
ก็ง้ออยู่แค่มันแหล้วกระโดดลงโดด
แม่นแม่นอีหลีโลดนะ
แม่นอันนี้ วันนี้มีสิทธิ์นะบอสคือกัน มือนึงก็ซื้อ
มีเสียง
ก็ซื้อแปดสาม
มีเสียง
คนพิเศษเดี๋ยวบ่เอาเด้อ
มีเสียง
ธรรมดาเนาะ
ก็ซื้อแปดสามบอกให้กูซื้อสามแปด
ต่อไปเฮาสิเป็นบ้า
เขา
อืม
เขาเอิ้นว่าเซนแม่
เสียเลยเนาะ เสียนเสียเนาะ
เออ
ต่อไปจะสิเป็นบ้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ต่อไปเฮาต่อไปเฮามีโอกาสเป็นบ้าแล้ว
เขาฮ้องว่าเซนบ่แม่นเส้น
เขาเอิ้นว่าเซนเซน
ตอนนี้กำลังเริ่มมีเส้น
โอ้ทางหน้าเพิ่นดงพุ่น
รอบหน้าเพิ่นได้พากันเป็นบ้าเบิดเสียเส้น
ทางเข้านำเขา
เขาอาจจะได้จักลบเลยยังจะไม่ได้เขานี่
โอ้มีเสียง
จ้า
โอ้ยเฮามาเที่ยวเนาะ
ไอ้สมควรบ่เคยมาอุบลตายละ
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวมา
จักเดียวนะจักเดียว
โอ้
นี่
ยังไม่ได้เขาไม่
อย่าลืมเด้อว่าเฮามา
นี่
กี่นี่
เที่ยว
ไปสุรีสามรอบมื้อนี้
เออ
แม่น
โอ้ย
ตะวันแดง
แล้ว
จัก
พันเลาะ
สอง
เดียวเนี่ยบ่ได้เขาดิจะก็เบิ่ง
ได้ไหม
ศูนย์การค้าอุบลสาแก้ว
คักๆอยู่
นี่มันมันต้องพาเขามามุ่งนี้ยังแม่นนี่
แต่ว่าเบิ่งนี่เห็นบ่ ซี วี แม่นของเฮาเบิด
จอดแถวนี้บ่
นี่ของถืกนี่เสือเด้เครื่องเด้เขาต้องมาโมงนี่
ถ้าจอดทางฝั่งซ้ายมือบ่
เออนี่แม่นน่ะช่องของถือ
เออเขาจะมาซื้อบัดนี้
บ่แล้วสิเข้าบิ๊กซี
นั่งตะพุกที่ปีของถือเบิดอะ
ถืกเลยสิซื้อเกือบมือสองอยู่นี่แหละ
โอ้มือหนึ่งซื้อแล้วเพิ่นพอเอามือสอง
ซื้อซื้อ
บ่อันนั้นมือสองซื้อไปใหม่ใส่เลยจ้ะ
ไปจอดอยู่บนลานกินข้าวกันก่อนก็ได้
บ่จ่ายจ่ายเบิดสองมื้อ
ซื้อซื้อมาฝากแม่
มือหนึ่งนี่ของขวัญเด้ซื้อมือสองซื้อ
หรือว่าร้านบิ๊กซีมันก็ได้ออกมาค่อยมากินอยู่
เขาบิ๊กซี
เอง
ตลาดบิ๊กซี
หรอกเลย
ซื้อมาฝากแม่ซื้อมาฝากแม่
เออตลาดบิ๊กซีมันอันห้างเศรษฐีอะนะ
ซื้อเอง
ข้าวต้มเศรษฐี
อืมไปไปหาซื้อยาก่อน
นั่งตะเปาะตะแปะอยู่นั่นแม่นเบิด
อืม บ่ได้เฮาบ่เลาะอยู่แล้วตัวอันนี้
โอ้
ค้านเลาะนะบ่อยากเลาะว่าเราก็สิมาเลาะเลาะเอาหยังล่ะบัดนี้
แล้วเอาของถือแกมา
ทุกอย่างเก้าพันกีบตะกี้ยังไปถามเอาลูกสาวเขาไป
อืมลูกสาวเจ้าก็นับใส่บ่บัดนี้
อุ้ยนุ่งเสื้อชุดเหลื่อมๆไว้นะ
น่ะ
ซื้อเลยบ่
เราบ่มักเลยบอกเราดำๆเนี่ย
ซื้อเลยบ่
ซื้อให้แม่วาดนุ่งเราสิเข้าบิ๊กซีหยังวะซื้อให้แม่วาด
เราจะไปขอทางไหนนี่
มานี้ก่อนมาถากันที่บ่อนนี้เด้
แล้วนุ่งเต้น บัดออกมาเขาค่อยไปกินข้าวต้มเศรษฐี
ตรงนี้
จานละล้าน
ตรงนี้ตรง
<laughs> จานละล้านบาทเอาข้าวต้มเศรษฐีกันยังวะ
อ๋อคือเห็นอ่ะมันคือว่าเปิดแปดโมงอันนี้มันบอกเป็น
อันนี้ธรรมดาทางเข้าบนทางออกรถจักรมันลวงรถจักรมันลวงออกมา
เขาเลยช่วยเนาะ
เอาเขาจะลงไปเปิดนี่มาเนี่ย
พื้นสิอีกว่าสิลงไป <laughs> มันบ่มีพื้นนี่แม่ลงแล้ว
เจออีหนึ่ง
ผู้สาวแลนมาหาไปหั่นอ้ายไอวิว
อ่ะไอวิวลืมบัตร
ไอบิวไอบิวอาบน้ำ
ลืมการ์ด
คือเขาก็ว่า
ไอบิวอาบน้ำแล้วบ่ไอบิวบ่แม่นไอเบิร์ดเปลี่ยนใหม่
คือ
เอ้ไอบิวน้ำอาบแล้วบ่ไอบิว
สถานที่จอดกว้างๆนี่เนาะ
ไอ้เบิ้ลแก
แม่
ควงคือจะก็ว่าบ่ต้องควง